ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วอำเภอเลิงนกทาบ้านกุดโจดซิตี้ซิตี้ครับพี่น้องครับผมวันนี้มาโอ้เสียงเครื่องบินกันหลายหลายพี่น้องอีเด take off take off อยู่นี่เบิดมือมีแต่ take off take off กับเล่นหนึ่งอยู่นี่แหละครับเออเพราะว่าบ้านบูมน้อยอยู่ติดทางดำมาฮอดบ้านแล้ววันนี้จะไปเดินทางไปทำสัญญาคอนเสิร์ตนะครับบูมน้อยเป็นนักร้องด้วยนะครับเป็นนักร้องหมอลำครับเป็นศิลปินก็จะเดินทางไปทำสัญญาอยู่ที่ร้อยเอ็ดแต่ว่าแวะเข้ามาบ้านก่อนมารับน้องโอซาไปบ้านกกอกด้วยครับโอซาสวัสดีนะลูกสวัสดีครับโอ้ยมาหาแลบลิ้นหลายมาหาลูกไส้ไปน้ำครับพี่น้องครับบูมน้อยก็จะไปทำสัญญาคอนเสิร์ตแล้วก็มาเตรียมเสื้อผ้าจะไปกกอกครับพี่น้องวันนี้มีใครฝากอะไรมาเดี๋ยวบูมน้อยจะพามาดูนะครับกล่องบักใหญ่เลยเป็นของใครเดี๋ยวไปลองดู
ขนม
ไปไปอาบน้ำไปแอนแป๊บน้ำนี่ครับพี่น้องกล่องนี้เป็นกล่องขนมนะครับมันคือกล่องขนมครับพี่น้องขนมสองกล่องใหญ่บูมน้อยก็รอท่านผู้อำนวยการมาเอาอยู่เป็นกล่องขนมของพี่บ่าวต้น studio ครับพี่บ่าวต้นแกแต่ก่อนพี่บ่าวต้นแกเป็นครูอัตราจ้างนะครับแกเป็นครูอัตราจ้างทีนี้แกก็สอน
นี่นี่นี่
อ่าโรงเรียนใกล้ๆกันกับพี่หมวยแฟนบูมน้อยนี่แหละนะครับแฟนบูมน้อยก็เป็นครูอัตราจ้างสมัยก่อนเนาะนะครับแต่ทีนี้ด้วยความว่าพี่ต้นหวนรำลึกนะครับนึกถึงสมัยตอนพี่ต้นเป็นครูนะครับทีนี้พี่ต้นก็เลยให้เอาขนมมาแจกเด็กน้อยนะครับโดยทาง เอฟ ซี ฝั่งพี่ต้นนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้พี่ต้นเอามาแจกเด็กนี่ยังลุงขนม <laughs> เอามาแจกเด็กโรงเรียนนะครับเป็นการย้อนรำลึกถึงความเก่าความหลังของพี่ต้นนะครับพี่บ่าวต้น studio นะครับเพิ่นเคยเป็นครูอัตราจ้างนะครับจะทำการแจกวันอังคารนี้นะครับอังคารที่จะถึงนี้จะแจกเด็กนักเรียนนะครับพี่บ่าวต้นจะมาแจกด้วยตัวเองแต่ว่าให้บูมน้อยเอามาไว้ที่บ้านก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะรอท่านผอแกขี่รถมาเอานะครับผมนี่แหละพี่น้องพี่ต้นเราเป็นคนมามาเฮ็ดบุญนะครับเพราะเพราะว่าพี่ต้นแกลำบากมาก่อนนะครับพี่ต้นแกเคยลำบากมาก่อนแกเคยใส่ชีวิตแบบว่าทุกอย่างมาก่อนนั่นแหละเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากแบ่งปันให้กับเด็กๆได้ทานนะครับนี่ก็ต้องขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ต้นกับ เอฟ ซี พี่ต้นนะครับผมบูมน้อยก็จะไปร่วมแจกด้วยเนาะ
น้อยน่าจะ
วันอังคารนี้นะครับ ไปแจกขนมน้ำนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิไปอาบน้ำให้น้องโอซ่าก่อนพี่น้องไปอาบน้ำแล้วก็จะเดินทางไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บูมน้อยหน่อยเด้อนะครับทำสัญญาเสร็จแล้วบูมน้อยก็จะกลับไปบ้านกกกอกนะครับผมก็เจอกันที่กกกอกบ้านลุงพล บูมน้อยป่ายางรีสอร์ทโฮเทลวิลเลจ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกันครับ